สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมเดี๋ยวนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวนนท์45นะครับเรามีรถดีรถสวยราคาถูกคัดสรรไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะฮะก่อนอื่นนะครับลูกค้าเก่าก็จะทราบว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะลูกค้าผมถ่าย take เดียวจบนะครับไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับรถผมได้มาสภาพแบบไหนนะฮะผมแค่ล้างสีดูดฝุ่นเอามาถ่ายรีวิวภาพสดๆชัดๆให้ลูกค้าได้รับชมกันนะฮะตำหนิมีตรงไหนผมแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะครับตรงไหนที่เก็บงานให้ก็จะเก็บให้นะฮะลูกค้าเดี๋ยววันนี้เอาใจสายรถหรูอีกแล้วนะฮะกับ Toyota Camry นะฮะลูกค้าแจ้งก่อนนะออกป้ายแดงแพงมากนะฮะล้านกว่าบาทนะฮะลูกค้าที่ไม่มีโอกาสออกหน้าตอนนั้นนะวันนี้มือสองเนี่ยโอกาสของท่านมาถึงอย่างแน่นอนนะครับมาพบกันนะฮะกับ Toyota Camry คันนี้เป็นรถปี 2010 นะลูกค้ารถปี 2010 นะฮะแล้วได้เป็นตัวไฮบริดด้วยนะฮะไฮบริดด้วยนะครับลูกค้ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะแก้มหน้าแก้มข้างคันหน้าคันท้ายนะครับฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายนะฮะไฟหน้าไฟท้ายเดิมโรงงาน 100% นะลูกค้า 100% นะฮะแล้วที่สำคัญนะครับประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะฮะประหยัดน้ำมันสุดๆนะฮะบวกกับระบบไฮบริดเพิ่งทำมาแล้วเปลี่ยนมาแล้วนะ เป็นแบตเตอรี่ไฮบริดมาแล้วนะครับลูกค้านะฮะทำให้รถสมบูรณ์สุดๆไปเลยนะฮะได้เป็นสีบรอนซ์ฟ้าด้วยนะครับลูกค้าออกห้างใหม่ล้านกว่าบาทนะฮะผมเปิดเท่านี้พอนะราคานะเอาแบบว่าขายให้ตกใจกันไปเลยนะฮะได้ตัวไฮบริดด้วยนะครับ 255,000 บาทเอาแค่นี้พอลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้ 300,000 กว่าแน่นอนใช้เงินออกรถ0 บาทไม่ต้องดาวแม้แต่บาทเดียวนะครับลูกค้าซื้อสดเดี๋ยวผมลดให้นิดนึงนะแล้วทุกคันนะครับผมโอนให้ลูกค้าฟรีนะฮะซื้อพรบประกันภัย ประกันภัยลูกค้าต้องทำเองนะฮะเพราะว่ากำไรผมต่ำนะผมแจ้งก่อนนะผมไม่ได้ขายเอากำไรเยอะนะฮะผมก็จะโอนให้ฟรีซื้อของพรบและต่อภาษีให้เป็นปีใหม่เท่าที่จะทำได้นะครับเดี๋ยววันนี้มาชมงานบอดี้กันฮะทุกครั้งเนี่ยผมจะพาลูกค้ามาชมเนี่ย นะฮะแผงประตูนะฮะกับคิ้วยางมันจะมียางชั้น2เห็นไหมฮะยางยังอยู่นะลูกค้ายังไม่หลุดไม่แตกที่มาดูตรงนี้ก็เพราะว่าจะได้เช็คสภาพรถว่ารถดูแลเป็นยังไงบางคันได้รถปีใหม่แต่ยางขอบประตูแตกฉีกหมดคือรถเขาจอดตากแดดดูง่ายนะฮะดูไม่ยากคันนี้จอดในร่มแน่นอนนะฮะคิ้วยางต่างๆแผงจิ้งหรีดนะฮะยางชั้น2ยังอยู่ครบนะลูกค้าเห็นไหม นะฮะไม่มีหลุดหายไปไหนนะฮะสภาพถือว่ายังดูดีมากนะฮะสีในข้อตรงไหนนี่บางเฉียบเลยนะฮะแก้มฝากระโปรงนะฮะแก้มคิ้วกันชนหน้านะฮะเข้ามุมหมดนะฮะลูกค้า นะฮะเข้ามุมหมดนะฮะยางได้เป็นยางบริดสโตนนะฮะแม็กสภาพถือว่ายังดูดีนะฮะถือว่ายังดูดีนะครับ ยางกับล้อกับแม็กนะฮะ ผมข้อตรงไหนนี่บางเฉียบนะลูกค้าคิ้วกันกระแทกอันนี้มีรอยนิดนึงนะฮะมีรอยนิดนึงนะนอกนั้นยังดูดีนะ เนี่ยฮะรอยกันกระแทกนะครับให้ดูเลยนะฮะอันนี้รอยนิดนึงเดี๋ยวผมหาสีแต้มให้เนี่ยฮะสีฟ้านะฮะเดี๋ยวแต้มให้นะครับอันนี้น่าจะเปิดประตูโดนขอบบ้านโดนอะไรนะฮะนอกนั้นโลโก้ไฮบริดยังดูดีนะฮะสีนี้ยังบางเฉียบเลยนะฮะ ยังดูดีครับเสากลางประตูนะฮะชายบนล่างองศาตรงเสมอกันเป๊ะเลยนะฮะ ไม่มีเปิดไม่มีอ้าแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าประตูรถไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะลูกค้า นะครับประตูไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะฮะสีนี่ข้อตรงไหนนี่บางเฉียบแล้วนะฮะองศาฝาครับประตูหลังนะฮะเข้ามุมหมดนะครับนะฮะตรงนี้มีรอยนิดนึงรอยเบียดนะฮะเดี๋ยวแต้มสีให้นะครับอันนี้ไม่ได้ทำให้นะลูกค้า นะครับแม็กสภาพยังดูดีเลยนะฮะแม็กสภาพยังสวยกริบเลยนะครับ นะฮะ ฝากระโปรงหลังกันชนหลังนะฮะกีบล็อกเข้ามุมหมดนะฮะองศาไฟท้ายเป๊ะเลยนะครับไม่มีเปิดไม่มีอ้าเหมือนกันนะฮะ สีนี่หล่อเลยนะลูกค้าสีสวยนะ เป็นสีบอลฟ้าที่เป็นทำมาเป็นไฮบริดได้แบบลงตัวมากบวกกับไฟท้ายที่เขาอมสีฟ้านะฮะ ดีมากเลยนะฮะออกแบบมาได้สวยงามมากนะฮะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะลูกค้านะฮะชุดโลโก้ไฮบริดต่างๆโลโก้ Camry โลโก้โตโยต้าพวกงานคิ้วโครเมียมเปิดฝาท้ายยังเงานะฮะลูกค้า ยังเงานะครับ เคาะนี่บางทุกจุดเลยนะฮะ สีนี่ภายนอกนี่ผมตีไปเลยนะ 95% บวกขึ้นไปนะฮะสภาพดูดีมากนะฮะ ขับรถดูสบายตานะฮะกิบล็อกคิ้วฝากระโปรงต่างๆเข้ามุมหมดเลยนะไม่มีเปิดไม่มีอ้าเลยนะฮะ นะฮะคิ้วกันชนท้ายต่างๆครับบางคันได้มาพวกนี้มันจะเปิดมาแล้วนี้มันเป๊ะเลยนะฮะ เป๊ะเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะ ดูดีเลยนะฮะค่อนข้างที่จะดูดีนะครับลูกค้านะฮะ ประตูด้านหลังซ้ายแน่นมากนะฮะองศาประตูเข้ามุมเป๊ะหมดเลยนะฮะคิ้วยางสวยทุกด้านนะครับลูกค้าขอบยางดูดีทุกด้านนะฮะ ขอบยางดูดีทุกด้านเลยนะครับสีด้านสวยหมดนะครับ หล่อมากนะฮะ หล่อมากนะฮะเสากลางประตูนะฮะองศาเข้ามุมหมดนะครับก็จะมีรอยตามเนี่ยลูกค้าเนี่ย เจ้าของน่าจะเปิดประตูไปโดนเสาบ้านโดนอะไรนะฮะเดี๋ยวผมแต้มสีให้นะเดี๋ยวผมไล่สีให้ใหม่ เดี๋ยวทำให้เลย นะฮะ ตรงนี้มีเปิดนิดนึง อันนี้เดี๋ยวเก็บให้นะครับอันนี้น่าจะไปเบียดอะไรมาเนี่ยมันหลุดไปนะครับ เดี๋ยวใช้ล่างนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวทำให้นะครับเดี๋ยวช่างให้ช่างสีทำให้นะฮะ นอกนั้นยังดูดีหมดนะฮะเคาะยังบางเฉียบเลยนะฮะฝากระโปรง มองข้าง องศาเข้ามุมหมดนะครับ นะฮะสภาพโดยรวมยังโอเคเลยนะ ยังหล่อๆเลยนะฮะไฟตัดหมอกโรงงานเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังครบนะครับ อยู่ครบนะฮะชุดงานกระจังหน้ายังดูดีนะฮะกระจังยังเงาฝากระโปรงหล่อมากนะครับ นะฮะสภาพโดยรวมถือว่ายังโอเคแล้วขับดีมากนะลูกค้าไฮบริดแล้วทำแบตเตอรี่มาแล้ว ดูภายในนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับได้เป็น push start แล้วนะครับแล้วที่สำคัญนะครับรถคันนี้ใส่จอ Android 10 นิ้วมาให้แล้วนะครับ ใส่จอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ผมให้ดูเลยนะฮะขออนุญาตเปิดกระจกนะครับเพราะว่าถ่ายคลิปตอนเริ่มจะมืดแล้วนะครับแสงไม่พอนะฮะ นี่ให้ดูพรมพื้นเลยนะฮะนี่พรมพื้นสะอาดสุดๆเลยนะฮะขนาดยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะเจ้าของที่ผมบอกกับเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีนะลูกค้า นะฮะพวงมาลัยอาจจะมีรอยด่างบ้างเนี่ยฮะมันเป็นเรื่องปกตินะฮะ แต่ไม่เยอะนะครับนอกนั้นพวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีฉีกขาดนะฮะสภาพโดยรวมยังโอเคนะฮะได้จอ Android ตรงรุ่นด้วยนะครับ งานคอนโซลต่างๆนะฮะช่องปรับแอร์ต่างๆกิ๊บล็อกยังอยู่ครบเหมือนเดิมไม่มีหลุดหายไปไหนนะฮะลูกค้าเบาะสภาพยังสวยนะครับอาจจะมีร่องรอยบ้างนะฮะนี่เล็กน้อยๆเป็นทั่วไปนะครับ แต่สภาพยังดูดีนะฮะเบาะนะฮะชุดกิ๊บล็อกต่างๆปุ่มปรับเบาะต่างๆนะฮะยังอยู่ครบหมดนะฮะไม่มีหายไปไหนนะฮะ ลูกยงลูกยางหรืองานพรมพื้นนะฮะงานพวกพลาสติกข้างพื้นเนี่ยยังดูดีนะฮะ อย่างค่อนข้างเป๊ะลูกค้าสังเกตดูนะลายไม้ต่างๆได้เป็นตัวท็อปด้วยฮะก็จะมีปรับแอร์ที่เบาะได้นะฮะ ชุดงานคอนโซลต่างๆไม่มีแตกไม่มีลอกไม่มีบวมนะฮะแอร์เป็นปรับดิจิตอลแล้วนะฮะลายไม้ยังสวยนะครับลายไม้ไม่มีร่อนนะฮะ ปุ่มปรับหูกระจกต่างๆนะฮะปุ่มปรับ memory set เบาะเนี่ยฮะ ยังอยู่ครบนะบางคันพวกนี้ปุ่มลอกไปหมดแล้วนะฮะคันนี้ยังดูดีนะฮะ นะครับไมล์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย200,000 กว่า 280,000 ถือว่าไม่เยอะนะลูกค้าไมล์ขนาดนี้นะ ถือว่าไม่เยอะนะฮะเป็นรถที่ใช้งานนะครับ นะฮะ แผงประตูนะครับฝั่งคนขับนะฮะไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับนะฮะ ไม่มีแตกไม่มีบวมนะฮะลายไม้ยังสวยนะฮะมือเปิดโครเมียมเนี่ยฮะยังเงาวิ้งเลยนะฮะ มีแต่คราบเปื้อนนิดหน่อยนะเดี๋ยวฟอกขัดให้นะครับแผงประตูสวยกริบเลยนะฮะ ใหม่มากนะครับ นะฮะประตูด้านหลังนะฮะแผงประตูยังดูดีนะลูกค้าถ้าเป็นตัวไฮบริดตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีม่านข้างกับม่านหลังให้นะนี่ม่านข้างนะครับใช้งานได้หมดนะฮะแผงประตูใหม่มากนะครับมือเปิดยังเงาวิ้งเลยนะฮะเนี่ยฮะ ยังดูดีนะฮะลูกค้าเบาะหลังคือสภาพโดยรวมถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับแต่อาจจะมีคราบเปื้อนบ้างนะฮะเดี๋ยวผมฟอกผมขัดให้นะฮะลูกค้านอกนั้นสภาพถือว่ายังสมบูรณ์นะครับ ถือว่ายังสมบูรณ์เลยนะสภาพนี้ถือว่ายังใหม่เลยนะฮะ ได้สภาพนี้เข้ามานะฮะถือว่ายังใหม่เลยนะฮะ นะครับ หนังต่างๆยังดูดีนะ เดี๋ยวดูพรมท้าย พรมท้ายนะครับนะฮะตะเข็บเดิมหมดนะฮะไม่เคยถูกชนนะครับลูกค้า แก้มเดิมหมดนะครับนี่ผมให้ดูอันนี้จะเป็นแบตเตอรี่เอาไว้สตาร์ทนะฮะส่วนตัวนี้ไฮบริดจะอยู่ข้างในนะฮะไฮบริดจะเปิดยากไม่ต้องเปิดนะครับเปิดยากนะฮะกล่องเครื่องมือบล็อกต่างๆนี้อยู่ครบนะนี่เดิมเลยนะฮะนี่อันนี้แม่แรงนะครับอันนี้ยางอะไหล่นี่หมุนตัวนี้ออกไปเปิดพื้นขึ้นได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้เปิดนะครับ ไม่อยากแกะมันนะครับยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะฮะสภาพโดยรวมถือว่าโอเคหมดนะตะเข็บเดิมทุกจุดนะครับพรมพื้นยังสะอาดนะฮะพรมกันฝุ่นกันร้อนเนี่ย ยังดูดีนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง นะฮะด้านหลังฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ ด้านหลังฝั่งซ้าย นะแผงประตูยังดูดีนะฮะก็จะมีรอยเปื้อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ เนี่ยพวกคราบพวกอะไรนี้เดี๋ยวขัดให้นะฮะม่านก็ยังใช้ได้ทำงานได้ปกตินะฮะ เบาะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับเพราะรถหลายปีนะลูกค้า นะครับแต่ก็เดี๋ยวฟอกให้ก็จะสะอาดกว่านี้นะครับสภาพก็จะค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะฮะ แล้วขับดีมากนะไฮบริดอะเครื่องนิ่มมากเลยนะคันนี้นะฮะ คุ้มนะ 200,000 กว่าบาทยังไงก็คุ้มนะลูกค้านะครับ แผงประตูสวยกริบเลยนะฮะ ไร้ตำหนินะฮะงานคอนโซลต่างๆยังดูดีนะครับลูกค้า ลายไม้ต่างๆปุ่มปรับแอร์ต่างๆยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะสภาพโดยรวมถือว่ายังสมบูรณ์นะครับลูกค้าเบาะมีริ้วรอยบ้างนะฮะมีรอยด่างรอยอะไรบ้างนะครับถุงลมนิรภัยถ้าเป็นตัวท็อปจะมีให้ทั้งหมด4ลูกนะฮะ กับ Camry Hybrid นะครับสภาพโดยรวมยังสวยนะฮะพรมพื้นต่างๆใช้พื้นพลาสติกต่างๆยังอยู่ครบหมดนะฮะ ไม่มีหลุดหายไปไหนนะฮะแล้วผมพูดลูกค้าทุกครั้งเลยนะไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางผมอยู่ติวานนท์45จังหวัดนนทบุรีนะครับผมมีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะลูกค้าแล้วถึงจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะครับซื้อสดก็เดี๋ยวลดให้นิดนึงนะฮะเพราะว่าผมแจ้งเสมอนะเงินทองหายากผมเห็นใจลูกค้านะลูกค้าบางคนหอบเงินสดมาซื้อกับผมนะบางคนกว่าเขาบอกว่าลุงกว่าจะเก็บเงินได้เนี่ยเป็น10 ปีนะฮะมาเอารถยนต์คันนึงนะ200,000 กว่าบาทเงี้ยฮะผมเห็นใจนะดังนั้นถ้าเจอรถที่ใช่อยู่กับเราผมการันตีเลยไม่มีผิดหวังแน่นอนครับเพราะเราทำจากมืออาชีพฮะเราเป็นมืออาชีพนะเราไม่ได้ทำกะโหลกกะลานะฮะผมเป็นมืออาชีพทีมงานทุกคนของผมที่อยู่ที่เต็นท์มืออาชีพหมดนะครับดังนั้นการดูรถนะฮะเราจะแจ้งข้อมูลการเก็บงานต่างๆนะฮะผมจะค่อนข้างเป๊ะมากๆนะฮะลูกค้าที่ซื้อรถผมไปส่วนใหญ่จะรักผมหมดนะครับเพราะว่ารถได้รถดีๆไปใช้นะฮะแล้วก็ใช้กันแบบยาวๆเลยนะลูกค้านะฮะเดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะลูกค้านะฮะถ้าเจอรถที่ใช่อยู่กับเรานะฮะติดต่อเข้ามาได้หรือสอบถามได้นะ ฮะ นะครับเดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะครับ อันนี้คือเครื่องทำงานแล้วนะครับ จะไม่ได้ยินเสียงเลยนะบางทีอ่ะการใช้ไฮบริดเนี่ยบางทีเขาทำงานแล้วนะครับ นะบางทีเขาทำงานแล้วนี่บางคนไม่รู้หาว่าเครื่องไม่ติดนะลูกค้าบางคนโทรมาหาผมนะครับแล้วลูกค้าก็ใส่เกียร์รถมันก็ไปเองเลยนะฮะคือระบบไฮบริดเขาทำงานนะอันนี้เป็นระบบเครื่องยนต์แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นระบบเครื่องยนต์อยู่นะฮะห้องเครื่องถือว่าโดยรวมถือว่าโอเคมากลูกค้าแก้มเดิมหมดนะตะเข็บเดิมหมดนะฮะพวกขอบยางต่างๆอ่ะพวกพลาสติกเนี่ยยังไม่มีกรอบนะ ชุดระบบสายไฟต่างๆฮะ คิ้วต่างๆพวกยางอะไรเงี้ยยังเดิมหมดนะฮะยังดูดีนะ อันนี้คือไฮบริดทำงานแล้วนะครับอันนี้คือถ้าใส่เกียร์ในเครื่องอยู่ทำงานฮะใส่เกียร์นี่รถวิ่งเลยนะครับ นี่ระบบไฮบริดทำงานอยู่นะฮะตะเข็บเดิมหมดฉลากสินค้ามอกอยู่ครบหมดนะฮะโดยรวมถือว่าโอเคแล้วนะลูกค้า นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับลูกค้าที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะเดี๋ยวผมจะมีรถดีๆใหม่ๆมาอัปเดตให้เห็นอยู่ตลอดนะฮะขอบคุณจากหัวใจนะครับขอบคุณครับ